ทั้งเสียสละสร้างวัดวาศาสนาทั้งทำทุกอย่าง ให้มันคลายจาก ความฟุ้งซ่านคลายจากตัว ที่มัน ซัดส่าย แต่มันก็เหมือน มันก็อยู่แค่การสละมันยังไม่ออกจากสิ่งเหล่านี้ มันยังมีตัวเองอยู่มันยังมี ตัวเองเป็นผู้สละเราจะออกจากไอ้ตัวเองเป็นผู้สละนี่ยังไง
สละตัวสละเอง
แล้วมันสละตัวสละเองยังไง
ใช้ดำริอย่างเดียวนะ สละตัวสละเองเนี่ยเราไม่ต้องไปสละอะไร มันเป็นรหัสนัยเพราะไอ้ตัวสละเนี่ยมันเป็นตัว เราต้องย้อนกลับมาสละตัวสละเองแค่ดำริ แค่ดำริเท่านี้แต่ให้เปิดกว้างไปในสรรพสิ่งด้วย ทุกอย่างคือสละตัวสละเองทุกอย่างก็คือสละตัวสละเอง ทุกอย่างคือสละตัวสละเอง ไม่ต้องไปสละสรรพสิ่งหรือสละอะไรทุกอย่างคือสละตัวสละเองแล้วมันจะตรงต่อกาละตัวตัวมันเองเลย ตัวเองนั่นแหละ ตรงเลยให้เราให้ย้อนกลับมา สละตัวสละเองใช้ดำริเอา ดำริอย่างเดียวเท่านั้น พอย้อนกลับมาแล้วไอ้ตัวที่ไปคอยสละสละนี่มันเป็นตัว อ่า มันไม่สละตัวสละเองมันไปสละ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  เป็นกิริยากรรม เป็นตัวปฏิบัติ แต่ถ้าย้อนกลับมาสละตัวสละเองนั้นมันจบตัวปฏิบัติจบตัวสละ จบตัวไปคอยสละ อืมเรียกว่าสละตัวสละเองจบตัวไปคอยสละจบตัวสละ จบตัวที่ไปคอยสละแล้วจบตัวสละ จะจบตัว ทุกอย่างนะแต่ต้องหมายถึงทุกอย่าง ต้องหมายถึงทุกอย่างคือสละตัวสละเอง อืมเพราะคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้ กลายเป็นเนื้อหาของการดับล้างว่างล้างกับสิ่งไปด้วย เพราะตัวสละตัวนี้มันเป็นที่สุดของนิโรธละนิโรธสรุปละนิพพานสรุปละ แต่ให้ย้อนกลับมาสละตัวสละเองใช้ดำริ เตือนเรื่อย ทุกอย่าง ถอยกลับมาสละตัวสละเอง สละตัวสละเองก็คือไม่ต้องไปสละอะไร นั่นแหละอันนี้มันหมายถึงการสละตัวมันเองละ เนี่ยเราสละตัวมันเองละ ตัวสละไอ้ตัวคอยสละ การที่มันมีตัวคอยสละมันก็คือมีตัวเอง อืมใช่ไหม นั่นแหละ อืม เมื่อย้อนกลับมาสละตัวสละเองมันคือสละตัวมันเองนั่นเอง อืม แต่นั้นเวลาที่เราไปสละเราไปคอยสละเสียสละนี่นั่นมันมีเราทั้งนั้นแหละไปคอยเสียสละ แต่ในตัวที่ไปคอยเสียสละเนี่ยมันจะไม่สละตัวมันเอง ฟังข้อนี้ดีๆนะ อันให้ย้อนกลับมาสละตัวสละเองถอยกลับมาสละตัวสละเองตัวนี้แหละเรียกว่าสละตัวมันเอง มันจะหมดตัวมันเอง แต่ให้พร้อมกันกับสรรพสิ่งด้วย เพราะมันจะกลายเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านพร้อมกันไปคือดับล้างเลยตรงนี้จะกลายเป็นดับล้างว่างล้าง ไร้ร่องรอยล้างไปเอง ให้ใช้นุสติข้อนี้บ่อยๆเรื่อยๆทุกอย่างคือเพราะว่ามันเรา บำเพ็ญตัวนี้มาเยอะแล้วบำเพ็ญตัวไปสละเนี่ยมันเยอะแล้ว บำเพ็ญตัวเสียสละมาเยอะแล้วไง ฮะแต่นี่เหลือแต่ว่าจะสละตัวสละเอง ทุกอย่างคือย้อนกลับมาสละตัวสละเอง มันจบตรงที่สละตัวมันเอง แต่ให้ดำริพร้อมกันนอกในพร้อมกัน เท่านี้ จะกลายเป็นนิพพานล้างสังสารวัฏเองว่างล้างสังสารวัฏไปเองเลย เท่านี้แต่ให้ดำริบ่อยๆนุสติขึ้นบ่อยๆมันเป็นนุสติแห่งมหากรุณา เพราะเมื่อดำรินุสติขึ้นมาแต่ละครั้งในประโยคเหล่านี้มันหมายถึงสังสารวัฏก็ได้รับประโยชน์ด้วย <coughs> มันจะกลายเป็นว่างล้างไปด้วยกัน ละตัวละเอง สละตัวสละเอง ทุกสิ่งอย่างก็คือสละตัวสละเองทุกสิ่งอย่างก็คือละตัวละเอง นี่แหละเรียกว่าละตัวมันเอง แต่มันทำให้พร้อมกับสรรพสิ่งไปด้วย ตัวไปคอยละมันก็เป็นตัวไปคอยละ ตัวสละมันก็เป็นตัวไปคอยสละ ในนุสติใหม่ย้อนกลับมาสละตัวสละเอง ละตัวละเองย้อนกลับมาตัวนี้มันจะล้างตัวมันเอง มันจะล้างตัวมันเองทั้งหมด มันจะล้างตัวบำเพ็ญเอาล้างตัวทำเอา ตัวเอาเอาตัวเอาตัวเอาเอาตัว เอาตัวไปบำเพ็ญ เอาตัวไป สละเอาตัวไปทำเอาตัวไปเจริญเอาตัวไปเอาทั้งนั้นตัวตัว มันจะล้างให้ตัว ตัวไปบำเพ็ญตัวไปสละมันจะล้างตัวไหนให้ล้างตัวต้นต้นต้นขั้วให้ นั้นให้ย้อนกลับมา นุสติ ย้อนกลับมาเรื่อยๆ กลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองถอยกลับมาสละตัวสละเองถอยกลับมาละตัวละเอง ดำริประเภทเนี้ยบ่อยๆ ไม่ใช่ไปละอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไปคอยละ ถ้าถ้าคอยละมันก็ยังเลยอยู่มันยังเลยอยู่ต้องถอยกลับมาละตัวละเอง ใช้นุสติเอาอย่างเดียว
แล้วที่เคยศึกษาว่าการสละเนี่ยมันสละจนมันหมดตัวมันเองนี่มันคืออะไร
คือสิ่งเหล่านี้มัน มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่อง อย่างองค์พุทธปฐมพระองค์แรกเนี่ย ก็สละมันเรื่อยแต่มันก็มีตัวเอาซ้อนในตัวสละด้วยเช่นเดียวกันท่านก็เลยยาวนานแต่ท่านก็ท่านก็จบแต่มันนานมาก เข้าใจใช่ไหม แล้วทีนี้เมื่อองค์พุทธะทั้งหลายตรัสรู้ตาม ทั้งหมดเนี่ยมีการกลั่นกรอง ให้มันสั้นเข้า อืม มันมีแนวทางของการตรัสรู้อยู่แล้วคือมันตัดไง มันไม่ใช่ไปรู้เพื่อตัดฟังดีๆนะก็ตัดเลย ไม่ใช่ไปรู้เพื่อตัด ไม่ใช่ไปลองผิดลองถูกเพื่อเลิก ก็เลิกเลย ก็ตัดเลย ก็รู้แล้วว่ามันจะต้องตัดก็ตัดเลย
จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวว่าสละหรือไม่สละ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว แต่นั้นเมื่อ การตรัสรู้เนี่ยถูกกลั่นกรองให้มันงวดเข้าสั้นเข้าสั้นเข้าก็ฟังในสิ่งที่สั้นหมดสั้นเลยฟังในสิ่งที่จบตัวจบเองเลย จบตัวค่อยจบเองเลย ก็เท่านั้นแหละแต่ให้ดำริพร้อมไปกับสรรพสิ่งแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อหาที่ดับล้างว่างล้างไปเอง มหากรุณาไปเอง คือเรียกนิพพานปอกกันตรงๆเลยดีกว่านิโรธนิพพานปอกกันตรงๆเลยสังสารวัฏเนี่ย ไล่ล่องรอยล้างกันตรงๆเลยดีกว่า ไม่ต้องไปหลายวิธีไม่ต้องไปมากวิธียิ่งมากวิธีมันก็ยิ่งมากโดยพฤติกรรมมากโดยตัวบำเพ็ญมากโดยตัวปฏิบัติ คือกรรมเท่านั้นสมุทัยเท่านั้น เรามาสรุปการเสียสละเลยดีไหม ก็คือสละตัวสละเองนั่นแหละ สรุปเลยได้ไหม ไม่ต้องไปโอ้สละก็จะนี่นั่นโน่นนั่นโน่นแล้วก็มาสรุปไม่ต้อง ไอ้สิ่งเหล่านั้นนะถ้ามันไม่มีหนี้กรรมหนี้บุญคุณกันมามันก็ไม่เกิดขึ้นหรอก ถ้าเราไม่เคยเอากับโลกธาตุเอาไว้เยอะเราก็ไม่ต้องไปสละกับมันเยอะ ถ้าเราไม่ไปเคยเอากับสรรพสัตว์ไปเยอะเราก็ไม่ต้องไปสละกับสรรพสัตว์เยอะ มันก็ไม่ต้องไปสละกับสรรพสัตว์สรรพสัตว์เยอะ นี่แต่มันก็หักล้างกันได้ถ้าหากว่าเราสรุปเนื้อหาให้กับสังสารวัฏไปเลย ดับล้างว่างล้างไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องไปโหไปคอยชดใช้หนี้กรรมหนี้เวรอะไรกับสังสารวัฏมากมายใหญ่โต ไม่จำเป็น เพราะเนี่ยมันเป็นการชดเชยสูงสุดแล้วดับล้างว่างล้างเนี่ยเป็นการชดใช้ที่สูงสุดแล้ว ที่มันหักล้างกันได้หมดในกรณีแห่งเวรกรรมทั้งหลายเนี่ย ทั้งหนักทั้งเบาเนี่ยมันล้างกันได้หมด มาไปเลยนะทุกอย่างก็คือสละตัวสละเองไปด้วยกัน ดำริขึ้นมาทั้งนี้ทุกดำริมันจะกลายเป็นว่างล้างให้ทันทีเลย สังสารวัฏ ทุกอย่างก็คือละตัวละเองไปด้วยกันเลย ดำริขึ้นมาแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นดิดำริที่กลายเป็นว่างล้างไปด้วยกันเลยคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันเลยทุกอย่าง สรุปไปเลยอย่างนี้ไปเลยมันจะได้ไม่เสียเวลา มันไม่ใช่ยุคสมัยที่มาลองผิดลองถูกแล้วเพราะว่าตรัสรู้กันมาหลายพุทธันดรแล้ว ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วไง ไม่ต้องอ้อมแล้วตรัสรู้กันมาหลายพุทธันดรแล้ว เนื้อหาตรัสรู้ตรงๆก็ควรจะสรุปให้มันงดได้แล้วในทุกพุทธันดรไม่ต้องอ้อมแล้ว ไม่ใช่เวลาจะลองผิดลองถูกในเรื่องของบารมีในเรื่องของสังสารวัฏแล้ว เรามาสรุปให้กันตรงๆเลยดีกว่าสังสารวัฏ ทั้งผู้โปรดผู้ถูกโปรดเนื้อหาเดียวกันไปเลย ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเหมือนกันไปเลยทุกอย่าง เนื้อหาเดียวกันไปเลย ละแม้กระทั่งตัวละเองมันเหมือนกันไปเลยทุกสิ่งอย่างเนื้อหาเดียวกันไปเลย สังสารวัฏและผู้โปรดเนื้อหาเดียวกันไปเลย ควรจะงวดได้แล้วควรจะหมดสั้นเนี่ยแล้ว ไม่ควรจะไปเสียเวลาลองผิดลองถูกเยินเย้อยืดเยื้ออะไร ต่อให้มีหนี้กรรมหนี้เวรกับสังสารวัฏเยอะก็อะไรเยอะก็ตามทีแต่ถ้าขยันสรุปล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆมันหักล้างกันเอง ก็คำว่าล้างสังสารวัฏมันก็คือล้าง กรรมเวรวิบากหนี้กรรมหนี้เวรในสิ่งดีสิ่งไม่ดีก็ล้างไปด้วยกัน แต่ถ้าจะมาดับเฉพาะดับหนีเฉพาะหลุดพ้นเฉพาะมันไม่ล้าง หนี้กรรมหนี้เวรก็ยังคงตกค้างอยู่ อืม อ่า แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวเองมันเป็นเรื่องสังสารวัฏไง เพราะไอ้ทุกอย่างก็ละตัวละเองไปด้วยกันเลยทุกอย่างคือสละตัวสละเองไปด้วยกันคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือพร้อมกันไปกับสังสารวัฏ ประโยชน์ถึงกับสังสารวัฏด้วย อืม นี่มันคือการโปรดนี่คือ มหากรุณา ใช้อย่างนี้ดำริอย่างนี้ดำริที่เป็นมหากรุณาในดำริเอง นุสติที่เป็นมหากรุณาในนุสติเองไปด้วย คือยังไงก็มีใจกับสังสารวัฏอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องเป็นใจที่จบใจ เป็นใจที่จบใจ เป็นใจชนิดที่จบ ยังไงก็มีใจกับสังสารวัฏอยู่แล้ว แต่นั้นนุสติที่มันจบกันในนุสติเองเนี่ยมันก็คือจบจิตจบใจอยู่แล้ว ใช่เรื่อยๆ แต่นั้นผู้โปรดสังสารวัฏทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนก็ตามทีก็ไม่ควรจะมาเสียเวลาอะไรกันละ เนื้อหาแห่งการตรัสรู้ในทุกๆพุทธันดรควรจะมาสรุปมันสั้นหมดสั้นดีๆ ไปด้วยกันมันจะได้ไม่เสียเวลา สังสารวัฏภาครวมก็จะได้จบไปด้วยกัน จะไปละอะไรสรรพสิ่งมันมากมายมหาศาล ทุกอย่างก็คือละตัวละเองสินั่นแหละเรียกว่าบทสรุปของการละที่แท้จริง ทุกอย่างก็คือสละตัวสละเองไปด้วยกันสินั่นแหละคือบทสรุปของการสละที่แท้จริง <coughs> นี่แหละคือการสรุปตัวมันเองละ สละตัวสละเองละตัวละเอง มันได้บทสรุป อย่างนี้คือนิโรธฉับพลันนิพพานฉับพลันสองสวัสดิ์เลย ประโยคเดียวประโยคเดียวประโยคเดียวเริ่มหลีขึ้นขยันนุสติขึ้น ก็สว่างล้างสว่างล้าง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 คลายช่วยคลายช่วยหลุดช่วย อย่างนั้น นุสติขึ้นเรื่อยๆแต่ละครั้งมันก็ทันที ล้างคลายช่วยหลุดช่วยคลายช่วยหลุดช่วย ทุกอย่างก็คือทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเอง เนื้อหาเดียวกันหมด ประโยคไหนก็เนื้อหาเดียวกันหมดนิพพานล้างทั้งนั้น ว่างล้างทั้งนั้น เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ ทิ้งตัวทิ้งเองนี่แหละสละตัวสละเองอยู่แค่นี้ เป็นบทสรุปของ เป็นบทสรุปของการเสียสละ นุสติขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยทุกอย่างมันจะไร้ร่องรอยล้างทันที แต่ขยัน ก็สรรพสิ่ง จำไม่ว่า อย่าสรุปให้ตัวเอง จงสรุปให้ ทุกสิ่งอย่างพร้อมกันไป ต้องพร้อมกันนอกใน เพราะมันไม่ใช่การเอา ถ้ามันสรุปให้ตัวเอวมันก็ยังเป็นวิบากในตัวเอาซ้อนอยู่ แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ล้างจริง นั้นเวลาสรุปให้ก็ต้องหมายถึงทุกอย่าง ไปด้วยกันเลย ถึงจะถอยกลับมาละตัวละเองก็คือต้องหมายถึงทุกอย่าง ถอยกลับมาละตัวละเอง ถึงจะถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองก็คือทุกอย่างถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ต้องหมายถึงทุกอย่างไปด้วย ทุกอย่างก็คือสละตัวสละเองถอยกลับมาสละตัวสละเอง ทีนี้มันก็จะหมดการสารวนที่จะไปคอยสละอะไร อืมนี่คือสมุทัยอยู่สารวนสละ อย่างเงี้ยจบสังสารวัฏจบ สังสารวัฏในนอกจบพร้อมกันไป จบไปด้วยกันจบช่วยไปเรื่อยๆ เราดำริขึ้นมาเรื่อยๆนุสติประโยคเหล่านี้มาเรื่อยๆ มันจะจบช่วยไปเรื่อยๆเลย มันจะไปตัดรอบวงจรของทิฏฐิให้สังสารวัฏไปเรื่อยๆตัดรอบแห่งการขวนขวายดิ้นรนให้ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมอืม นั่นแหละได้บทสรุปแล้วของตัวสละที่แท้จริง ต้องสละตัวสละเองแล้ว เดี๋ยว นิสัยที่มันจะไปกุลีกุจอสละนั่นสละนี่มันจะหายไป มันจะหมดตัวสละหมดทั้งตัวสละหมดทั้งตัวไปคอยสละ นั่นแหละมันหมดจริงหมดจด มันจะหมดทั้งตัวสละหมดทั้งตัวไปคอยสละ นั่นแหละหมดจริงหมดจด ดังนั้นนุสติดีๆนะ เรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละครั้งที่นุสติขึ้นมานั่นแหละคือมหากรุณา ต่อสังสารวัฏด้วย มันคือเนื้อหาเดียวองค์พุทธะ เนื้อหาเดียวกับองค์มหาบารมีทันที นิพพานโปรดกันตรงๆนั่นแหละ ว่างล้างกันตรงๆคลายช่วย เกิดช่วยกันตรงๆไม่ต้องอ้อม ประโยคเดียวสังสารวัฏจบประโยคเดียวสังสารวัฏจบตามประโยคเดียวสังสารวัฏจบตาม ประโยคเดียวจบช่วยสังสารวัฏประโยคเดียวจบช่วยสังสารวัฏ นุสติขึ้นมา ละก็อย่าไปละอะไรนะ ต้องละตัวละเองเท่านั้น ทิ้งก็อย่าไปทิ้งอะไรต้องทิ้งตัวทิ้งเอง มันจึงค่อยจบตัวทิ้ง ว่างไม่เอาว่างเอง ไม่ใช่พยายามจะว่าง เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกลายเป็น สิ่งที่ไม่มีขอบเขตกับสังสารวัฏไปเอง ไม่ใช่แค่มีใจกับสังสารวัฏเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตกับสังสารวัฏไปเองเรียกว่าว่างล้างไปเรื่อยๆทีแรกมันมีใจกับสังสารวัฏ มีใจกับสรรพสิ่ง แต่เดี๋ยวต่อไปมันจะยิ่งกว่ามีใจกับสรรพสิ่งมันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตในการล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆจะไปแบบองค์มหาบารมี องค์มหาบารมีไม่ได้ไปละสังสารวัฏนะฟังดีๆนะ ถ้าไปละสังสารวัฏมันจะโปรดสังสารวัฏยังไง ถ้าละตัวละเอง ทุกอย่างคือละตัวละเอง ถ้าท่านไปละสังสารวัฏแล้วท่านจะโปรดสังสารวัฏยังไงเนาะก็เหมือนกับทิ้งสังสารวัฏไว้เบื้องหลัง เบื้องหน้าเบื้องหลัง ฟังดีๆนะ ถ้าละตัวละเอง สังสารวัฏก็ยังคงได้รับมหากรุณาเหมือนเดิม
อืม เรามัวแต่ไปละตัวเอง
อืมมัวแต่ไปละ มัวแต่ไปละมัน